คำถามยอดฮิตอีกคำถามหนึ่งค่ะ ผอมแต่มีพุงจะแก้ไขยังไงคะ
อันดับแรกต้องมาดูก่อนนะครับว่าคน
อืม
คนผอมผอมๆมากๆเลยแต่มีพุงเนี่ยเกิดจากอะไร
อืม
นะครับหนึ่งก็คือเกิดจากการที่เราเคลื่อนไหวร่างกายน้อยๆหรือว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนั่นเอง
ค่ะ
สองก็คือคนที่ทานน้ำตาลเยอะหรือว่าทานขนมปังที่แบบว่าดูดซึมเร็วคาร์โบไฮเดรตที่ดูดซึมเร็วเยอะๆพอพอร่างกายกินคาร์โบไฮเดรตที่ดูดซึมเร็วเนี่ยเยอะมันก็จะสะสมอยู่ในรูปแบบของไขมันรอบๆเอวนะครับสามก็คือคนที่ดื่มจัดดื่มหนักๆแต่ไม่ค่อยออกกำลังกายแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์พวกนี้ก็สะสมเหมือนกันนะครับ
อืม อืม อืมแอลกอฮอล์เออ ค่ะอืม
อืมนอกจากนั้นก็จะยังมีเรื่องของสรีระด้วยนะครับของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันสะสม fat อะไรยังไงใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นว่าแบบว่าสรีระท่านั่งนะครับหรือว่า
อืม
อืม
สรีระกระดูกสันหลังสรีระของอุ้งเชิงกรานของคนเนี่ย
ค่ะ
มันผิดผิดผิดรูปเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้
อืมเช่นบางคนชอบยืน
อืม
อ่า
ชอบยืนแอน
แอนพุงไปข้างหน้า
ชื่นแอนหลัง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
ค่อมอันเนี้ยก็เป็นตัวที่ทำให้ทำให้โดดเด่นขึ้นมาเลยพุงนี่จะนำหน้าโดดเด่นขึ้นมาเลย
อืม
อืม
นี่จริงๆนี้ถ้าเกิดเราปรับสรีระหรือปรับบุคลิกภาพเนี่ยอาจจะพุงอาจจะน้อยลงก็ได้
อืม อืม ค่ะ ดังนั้นนะคะ การแก้ปัญหาผอมแต่มีพุงนะคะ จะต้องดูเรื่องของอาหารค่ะ ลดการทานน้ำตาล ทานแป้งขัดสีเนาะ พวกที่มีสีขาว พวกข้าวขาว แป้งขนมปังสีขาวนะคะ ลดพวกนี้ซะ แล้วก็พยายามปรับบุคลิกภาพนะคะ ด้วยการออกกำลังกายให้มีความถูกต้องและเหมาะสม เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถแก้ปัญหาผอมแต่มีพุงได้ค่ะ